สิบสอง วิธีเก็บเงินให้เก่งแบบคนอินเดีย ยิ่งจน ยิ่งต้องเก็บ ยิ่งไม่มี ยิ่งต้องคิดให้ลึกก่อนใช้ สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ยิ่งรายได้น้อย ยิ่งต้องรู้วิธีในการใช้เงิน ในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำสูง ความฝันมีราคาแพง แต่เงินในมือมีแค่นิดเดียว คนอินเดียจำนวนมากนะคะ เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับโอกาส แต่พวกเขารู้วิธีสร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่ด้วยโชคชะตา ไม่ใช่ด้วย connection แต่ด้วยวินัยในการใช้เงินที่คนทั่วไปมองข้าม พวกเขาไม่ได้รอให้รวยก่อนถึงจะเริ่มวางแผน แต่เริ่มจากคำถามง่ายๆนะคะว่า เงินแค่นี้จะทำยังไงให้พอ และเมื่อคำตอบคือต้องตัดทุกอย่างที่ไม่จำเป็น พวกเขาก็ทำอย่างไม่ลังเลเลยนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าขี้เหนียว แต่เพราะเขารู้ว่าทุกบาทที่ยังอยู่กับตัวคือความหวังเดียวของวันพรุ่งนี้ คนอินเดียบางบ้านมีรายได้น้อยมาก แต่สามารถเก็บทองได้ปีละหลายบาท ซื้อที่ดินได้ทีละแปลง ไม่ใช่เพราะว่าหาเงินเก่ง แต่เพราะว่าใช้เงินอย่างฉลาด พวกเขาไม่ได้ซื้อของตามกระแส ไม่ได้ซื้อของที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ไม่ได้หลงไหลกับแบรนด์หรูที่ไม่ได้มีประโยชน์ในชีวิตจริง เขาเลือกใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่ยืดอายุอนาคตให้กับครอบครัว คุณรู้ไหมคะว่าคนอินเดียหลายคนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย จนคนภายนอกมองว่าไม่มีอะไร แต่เมื่อถึงวันที่จำเป็น เขาสามารถหยิบทองออกมาได้เป็นกำมือ เขามีที่ดินไว้ปล่อยเช่า มีเงินสำรองไว้ใช้ยามวิกฤต โดยที่ไม่ต้องขอยืมใคร ทั้งหมดนี้นะคะมาจากความคิดเดียวก็คือ ถ้ามีเงินน้อย ยิ่งต้องใช้ให้แม่น นี่คือปรัชญาที่คนจนหลายคนลืม พอมีเงินน้อยก็ใช้ตามใจ พอเหนื่อยจากงานก็ใช้เงินมาเยียวยาความเครียด ก็ช็อปให้พอหายเหงา ก็ใช้จ่ายแล้วก็จบด้วยคำว่าไม่พอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คนอินเดียจำนวนมากนะคะ กลับเชื่อว่าเงินคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะต้องเคารพ จะต้องใช้ด้วยสติ พวกเขาไม่ปล่อยให้ความอยากชั่วคราวมาทำลายอนาคตระยะยาวค่ะ เพราะเขารู้ว่าความรอดของครอบครัว เริ่มจากการตัดสินใจของวันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่ได้มีรายได้มาก ยังไม่ได้มีธุรกิจ ยังไม่ได้มีเงินเหลือเยอะ ก็อย่าคิดว่ายังไม่ถึงเวลาวางแผน เพราะจริงๆแล้วตอนที่คุณยังไม่มีอะไรเลยนี่แหละค่ะ คือช่วงที่ต้องวางแผนให้ดีที่สุด ในวันที่เงินหายาก คนฉลาดจะไม่ใช้มันแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่จะใช้ทุกบาทเพื่อพาตัวเองไปให้ไกลได้มากที่สุด อย่าลืมนะคะว่าเงินน้อยไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่รู้วิธีใช้เงินต่างหาก ที่ทำให้ชีวิตไม่มีวันไปไหนได้ไกล ข้อที่สอง ความจนไม่ใช่คำสาป ความจนไม่ใช่ศัตรู แต่การไม่มีวินัยต่างหากคือสิ่งที่ทำลายอนาคต ทุกบ้านที่ซื้อทองเก็บไว้ ทุกครอบครัวที่มีที่ดิน ก็คือผลลัพธ์ของวินัยเล็กๆที่สะสมมาทุกวัน โดยที่ไม่ต้องอวดให้ใครเห็น หลายคนก็เอาแต่โทษโชคชะตา แต่คนอินเดียจำนวนมากนะคะ กลับโทษตัวเองก่อน ไม่ใช่เพื่อด่าตัวเอง แต่เพื่อปลุกให้ตัวเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เพราะในโลกของพวกเขาไม่มีใครรอดได้ ถ้าเกิดว่ายังโทษสิ่งรอบตัวอยู่ ความจนในอินเดียไม่ใช่ของแปลก มันคือความจริงที่หลายคนต้องเผชิญตั้งแต่ตื่นลืมตามาดูโลก แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ หลายครอบครัวไม่เคยมองว่าความจนคือคำสาป พวกเขาไม่ได้ร้องไห้ให้ใครเห็น ไม่ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากใคร แต่เขาอดทน อดกลั้น และก็อดออม โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้เลยด้วยซ้ำ ทุกบาทที่เขาเก็บ ทุกเหรียญที่เขาซ่อน ทุกทองเส้นเล็กๆที่เขาซื้อไว้ก็คือผลลัพธ์ของวินัยนะคะ วินัยที่ไม่มีใครตบมือให้ วินัยที่ไม่มีใครแชร์ ไม่มีใครกดไลค์ ไม่มีใครชื่นชม แต่เขาทำเพราะเขารู้ว่าไม่มีใครช่วยเขาได้ นอกจากตัวเขาเอง คนอินเดียจำนวนมากสร้างตัวจากศูนย์ บางคนไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ไปโรงเรียน แต่วันนี้นะคะ เขาเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆที่มีบ้าน มีทอง มีที่ดิน เพราะเขาเชื่อแค่อย่างเดียวว่า ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ ฉันก็จะไม่แพ้ และความลับของพวกเขาก็ไม่ใช่สูตรลับอะไรเลยนะคะ แต่มันคือวินัยเท่านั้นค่ะ วินัยในการอดใจ วินัยในการปฏิเสธของที่อยากได้ วินัยในการตื่นมาทำงาน วินัยในการเก็บเงินก่อนใช้ วินัยที่ไม่มีวันหรูแต่รวยได้จริง ในสังคมที่วัดกันด้วยภาพลักษณ์ คนอินเดียหลายคนเลือกที่จะไม่เล่นเกมโชว์ เขาไม่โชว์แต่เขาเก็บ เขาไม่พูดแต่เขาทำ เขาไม่รีบมีชีวิตที่ดูแพง แต่เขารีบสร้างชีวิตที่มั่นคงไม่ต้องเป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่มั่นคงในสายตาของครอบครัวเขาก็พอแล้วค่ะ เพราะพวกเขาเข้าใจว่าความจนที่มาพร้อมกับวินัยจะพาคุณรอด แต่ความรวยที่ไม่มีวินัย ไม่นานก็พัง วันนี้คุณอาจจะไม่ได้มีทองสักบาท ไม่ได้มีที่ดินสักตาราง แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีวินัยในตอนนี้ เก็บเล็กผสมน้อย ทนความอยาก ทนคำพูดดูถูกของคน ทนความอึดอัดให้ได้แล้ววันหนึ่งคุณจะมีมากกว่าที่คุณเคยฝันไว้ค่ะ อย่าหลงคิดว่าไม่มีอะไรเลยคือจุดจบของชีวิตนะคะ เพราะว่าคนอินเดียหลายคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยในวันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีวันได้มา ข้อสาม ทองไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันคือสมบัติป้องกันความจน สำหรับบางคน ทองคือเครื่องประดับ สำหรับคนอีกกลุ่ม ทองคือเครื่องแสดงฐานะ แต่สำหรับคนอินเดีย ทองคือเครื่องรอดชีวิต เพราะว่าในวัฒนธรรมอินเดียนะคะทองไม่ใช่ของที่หรูหราสำหรับการอวดใคร แต่มันเป็นสมบัติป้องกันความจนที่แม้ว่าจะไม่ได้มีใครเห็นค่า แต่คนในบ้านจะรู้ทันทีว่ามันคือเกราะชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในวันที่โลกไม่เหลียวแล คุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงอินเดียสวมทองทั้งคอทั้งแขนทั้งตัว แล้วก็คิดว่าเธอกำลังโอ้อวดหรือเปล่า แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ ทองที่เธอสวมไว้ไม่ใช่เครื่องประดับ แต่มันคือชีวิตทั้งชีวิตในวันที่ไม่ได้มีรายได้ ไม่ได้มีสวัสดิการ ไม่ได้มีใครให้หยิบยืมได้ ทองเส้นนั้นแหละค่ะ ที่จะถูกถอดออก แล้วก็กลายเป็นข้าว เป็นน้ำ เป็นยารักษาโรค เป็นค่าเล่าเรียน เป็นโอกาสที่คนไม่มีอะไรในมือ จะสามารถต่อสู้กับโลกนี้ได้ต่อ สำหรับปรัชญาของคนอินเดียนะคะ ซื้อทองเก็บไว้กับตัวยังไงก็ไม่อดตาย และเพราะแบบนั้นค่ะ พวกเขาจึงซื้อทองสะสมทีละนิด ไม่ว่าจะจนแค่ไหนก็จะซื้อ ไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เพื่อความอยู่รอดเขาเชื่อว่าทองคือทรัพย์สินเดียวที่ไม่เน่า ไม่เสีย มูลค่าก็ไม่หาย และที่สำคัญที่สุด มันช่วยคุณเสมอเวลาที่จำเป็น เมื่อคนอื่นเลือกฝากความหวังไว้กับของที่ฟุ่มเฟือย แต่คนอินเดียหลายคนเลือกฝากความหวังไว้กับทองแท่งเล็กๆ เพราะเขารู้ว่าโลกนี้ไม่เคยมีอะไรที่แน่นอน แต่อะไรที่อยู่ในมือเราย่อมปลอดภัยกว่าอะไรที่อยู่ในมือคนอื่น เขาไม่หวังว่าใครจะช่วยในวันที่ล้ม แต่เขาเตรียมทองไว้เพื่อให้ตัวเองลุกได้ แม้ว่าจะไม่มีใครยื่นมือมาช่วย ในวันที่เรากำลังวิ่งตามแฟชั่น จ่ายเงินกับสิ่งที่ไม่ได้มีมูลค่าในวันนี้ บางครอบครัวของคนอินเดียที่ดูเงียบๆ ก็แอบซื้อทองเก็บไว้นะคะ ทีละชิ้นทีละชิ้นโดยที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น และก็ไม่ได้อวดใคร แต่เชื่อเถอะนะคะ ทองที่ไม่มีใครเห็นในวันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในวันที่คุณหมดหนทาง และนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมบ้านที่มีทองมากในอินเดียถึงถูกมองว่าเป็นบ้านที่มั่นคง เพราะมันไม่ได้สะท้อนความรวยจากภายนอก แต่มันสะท้อนความคิด ความอดทน และก็ความกลัวพังในใจคน อย่าถามว่าวันนี้คุณมีทองกี่บาท แต่จงถามว่าวันนี้คุณมีอะไรในมือที่จะปกป้องกันตัวเองจากวันที่ชีวิตพังได้หรือยัง เพราะในโลกที่ไม่มีใครปราณีใคร และอนาคตก็ไม่เคยแจ้งเตือนล่วงหน้า มีทองในวันนี้อาจจะไม่ได้ดูหรูหรา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอะไรเลยในยามวิกฤต คุณก็จะรู้ได้ทันทีว่าทองมันคือของที่จำเป็น ข้อที่สี่ ไม่ใช้เงินเพื่อโชว์ แต่ใช้เงินเพื่อเอาตัวรอด คนอินเดียเขาไม่ค่อยโพสต์ของหรู ไม่ค่อยโชว์รถแพง ไม่ได้แข่งขันกันแต่งบ้าน เพราะเขาไม่ได้ใช้เงินเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แต่ใช้เงินเพื่อให้อนาคตของครอบครัวปลอดภัย ชีวิตที่ดูธรรมดาแต่เต็มไปด้วยแผนการนั่นแหละค่ะ คือความมั่งคั่งเงียบที่ทรงพลังที่สุดชีวิตของคนอินเดียจำนวนมากอาจจะดูธรรมดา ใส่เสื้อผ้าธรรมดา อาศัยอยู่ในบ้านธรรมดา ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่คุณรู้ไหมคะว่าเบื้องหลังความธรรมดานั้น เต็มไปด้วยแผนการที่แม่นยำ เงินสำรองที่ซ่อนอยู่ ทองที่สะสมไว้ ที่ดินที่ค่อยๆซื้อ และก็หนี้ที่ไม่มีแม้แต่บาทเดียว ในขณะที่คนบางคนใช้เงินหมดไปกับการเอาใจคนแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ แต่คนอินเดียเลือกที่จะเอาเงินนั้นไปลงทุนกับอนาคตของลูกๆ ซื้อที่ดินไว้ เก็บเงินฉุกเฉินไว้สามปี หรือว่าซื้อตั๋วรอดชีวิตที่ชื่อว่าทองคำ เพราะเขารู้นะคะว่าเสียงปรบมือจากคนอื่นไม่เคยช่วยให้รอดตอนตกงาน แต่เงินเก็บอย่างเงียบๆในบัญชีต่างหากที่ช่วยให้เขายืนได้โดยที่ไม่ต้องก้มหัวขอยืมใคร นี่แหละค่ะคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่ความมั่งคั่งที่โอ้อวดได้ แต่มันเป็นความมั่งคั่งที่อยู่กับตัวแม้ว่าจะไม่ได้มีใครเห็น เป็นความมั่งคั่งที่ไม่ได้ดังในโซเชียล แต่มั่นคงในความเป็นจริง คนอินเดียจำนวนมากนะคะ เชื่อในหลักคิดที่ว่าจ่ายเงียบๆเพื่อให้ชีวิตมั่นคง ดีกว่าใช้แบบโชว์แล้วชีวิตก็สั่นคลอน เขาไม่ได้แข่งกับใคร เพราะเขารู้นะคะว่าชีวิตไม่ได้ต้องการการยอมรับจากสังคมเท่าไหร่ แต่มันต้องการความมั่นคงจากภายใน และคำถามก็คือว่าวันนี้คุณใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตหรือว่าใช้เงินเพื่อสร้างภาพคุณอยากจะมีความสุขในชีวิตจริงหรือแค่ดูดีในสายตาคนอื่นเพราะสุดท้ายนะคะชีวิตของคุณจะไม่ดีขึ้นจากยอดไลค์หรือว่ายอดแชร์แต่มันจะดีขึ้นจากยอดเงินในบัญชียอดทองที่คุณสะสมไว้และยอดความมั่นใจในวันที่โลกพังแต่คุณยังลุกขึ้นไหวอย่าเสียเวลาสร้างภาพลวงตาเมื่อคุณยังไม่ได้มีรากฐานชีวิตที่มั่นคงพอจงเลือกใช้เงินให้เงียบที่สุดแต่หนักแน่นแต่จงสร้างชีวิตที่ไม่ต้องโพสต์แต่ปลอดภัยข้อห้าซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเงินไม่ใช่ของเล่นในวันที่โลกหมุนด้วยแฟชั่นเทรนด์ใหม่ก็มาไวกว่าเงินเดือนบางคนใช้ชีวิตเหมือนกับต้องรีบตามให้ทันแต่คนอินเดียจำนวนมากเขาเลือกที่จะหยุดคิดก่อนที่จะทำตามกระแสเพราะเขาเชื่อนะคะว่าเงินไม่ใช่ของเล่นและความอยากก็ไม่ควรที่จะเป็นนายชีวิตคุณจะไม่ค่อยเห็นคนอินเดียเดินเข้าร้านหรูเพียงเพราะว่าแบรนด์กำลังดังคุณจะไม่เห็นเขาซื้อของแพงเพียงเพราะว่าเพื่อนซื้อและคุณจะไม่เห็นเขาซื้อของฟุ่มเฟือยเพียงเพราะว่าอยากจะอัพสตอรี่เพราะเขาเชื่อว่าทุกการซื้อที่ไม่ได้มีเป้าหมายเท่ากับการเผาอนาคตด้วยมือของตัวเองคนอินเดียบางครอบครัวรายได้น้อยมากแต่ก็มีทองเก็บหลายบาทมีที่ดินหลายผืนมีเงินสำรองเผื่อชีวิตอีกหลายปีข้างหน้าเพราะทุกครั้งที่เขาจะควักเงินออกมาเขาจะถามตัวเองก่อนเสมอนะคะว่าของชิ้นนี้จะใช้ได้กี่ครั้งจะอยู่กับฉันได้อีกกี่ปีพังแล้วซ่อมได้ไหมและมันช่วยฉันให้รอดในวันที่แย่ลงได้หรือเปล่าถ้าคำตอบคือไม่เขาก็จะวางมันกลับลงไปอย่างไม่ลังเลเพราะเขาไม่ได้ซื้อของเพื่อหนีความเครียดแต่เขาใช้เงินเพื่อปูทางอนาคตนี่แหละค่ะคือความต่างที่ชัดเจนระหว่างคนที่ใช้เงินตามอารมณ์กับคนที่ใช้เงินตามเป้าหมายคนอินเดียบางคนเลือกใส่เสื้อผ้าธรรมดาใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าไม่ได้เปลี่ยนบ้านไม่ได้เปลี่ยนรถไม่ได้ตามใครเพราะเขาไม่ได้อยู่เพื่อให้ใครอิจฉาเขาอยู่เพื่อตัวเองเพื่อให้ตัวเองรอดในวันที่โลกทั้งใบไม่ได้ใจดีกับเขาและนั่นแหละค่ะคือความคิดที่ทรงพลังที่สุดเพราะเขารู้นะคะว่าเงินไม่ใช่ของเล่นมันคืออาวุธมันคือเกราะป้องกันมันคือปีกและมันก็คือหลักประกันชีวิตที่คุณสร้างขึ้นได้ด้วยการตัดความอยากเล็กๆน้อยๆทุกวันอย่าคิดว่าซื้อของแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะคนที่พังไม่เคยพังเพราะว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่แต่พังเพราะว่าความเผลอใจเล็กๆซ้ำๆที่สะสมจนชีวิตรั่วทุกวันคนอินเดียสอนให้เรารู้นะคะว่าไม่ต้องซื้อของแพงแต่จะต้องซื้อของที่คุ้มไม่ต้องมีเยอะแต่จะต้องมีของที่มีคุณค่าเพราะสุดท้ายค่ะความรวยไม่ได้วัดกันที่ของที่คุณถืออยู่ในวันนี้แต่วัดที่คุณจะเหลืออะไรในวันที่รายได้หายไปหมดและถ้าวันนี้คุณยังใช้เงินตามอารมณ์ยังตามเทรนด์โดยที่ไม่ได้ดูเงินในบัญชียังซื้อของแบบที่ไม่ได้มีแผนแล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจคำนี้ชัดเจนเลยค่ะก็คือว่าเงินที่หายไปกับความอยากก็จะเอากลับคืนมาไม่ได้ข้อที่หกบ้านไหนที่เก็บทองบ้านนั้นก็จะมีเกียรติในหลายสังคมการมีทองเยอะถูกมองว่าอยากอวดแต่ในอินเดียการมีทองเยอะก็คือเกียรติค่ะมันคือความภูมิใจของครอบครัว และมันก็คือสัญลักษณ์ของวินัยที่ไม่มีใครต้องปรบมือให้ แต่ทุกคนในบ้านรู้ดีว่าเรากำลังสร้างอนาคต ไม่ใช่สร้างภาพลวงตา และในวัฒนธรรมอินเดียนะคะ ทองไม่ใช่ของหรู แต่มันคือหลักฐานของความอดใจมาหลายปี มันคือผลลัพธ์ของการไม่ฟุ่มเฟือยแม้ว่าจะเคยมีโอกาส และมันคือความรักที่คนในบ้านมีให้กันและกัน จนเลือกที่จะไม่ใช้เงินแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เพื่อให้วันหนึ่งทุกคนในบ้านจะสามารถอยู่รอด แม้ว่าโลกจะใจร้ายแค่ไหนก็ตาม คุณรู้ไหมคะว่าบ้านคนอินเดียที่มีทองเก็บไว้ ไม่ได้เกิดจากการหาเงินได้เยอะ แต่มันเกิดจากการไม่ใช้เงินแบบคนที่ไม่รู้อนาคต เขาไม่ได้ซื้อตามใจ เขาไม่ได้เอาเงินไปแข่งกันแต่งบ้าน ไม่ได้เปลี่ยนมือถือทุกปี ไม่ได้ทุ่มเงินซื้อของที่ให้ความสุขแค่ชั่ววูบ แต่เขาเอาเงินทุกบาทไปแปรรูปเป็นทอง ทีละบาททีละเส้น เพราะเขารู้นะคะว่าทองไม่ได้ตอบแทนความอยาก แต่ตอบแทนความอดทน บ้านที่มีทองเยอะจึงไม่ได้แปลว่ารวย แต่มันแปลว่าบ้านนี้คิดไกลกว่าใคร ไม่ใช่แค่มีเงิน แต่มีสติ ไม่ใช่แค่มีรายได้ แต่มีวินัย และที่สำคัญนะคะ บ้านนี้รักกันพอที่จะยอมลำบากชั่วคราว เพื่อไม่ให้ใครต้องล้มในวันข้างหน้าทองที่วางอยู่ในกล่องเล็กๆของบ้านชาวอินเดียไม่ได้แค่เปล่งแสง แต่มันสะท้อนความตั้งใจ ความเสียสละ และก็การตัดใจหลายร้อยครั้งที่ไม่มีใครรู้ มันคือคำตอบของคำถามที่ว่าเราจะอยู่รอดได้ยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งทุกอย่างพังลง และครอบครัวที่มีคำตอบนั้นก็คือครอบครัวที่แข็งแกร่งกว่าใครค่ะ ในวันที่บางบ้านโชว์แบรนด์ บางบ้านโชว์ทริปเที่ยวหรูๆ บางบ้านโชว์ไลฟ์สไตล์ ครอบครัวอินเดียหลายครอบครัวโชว์แค่สิ่งเดียวก็คือความมั่นคงเงียบๆที่เก็บอยู่ไว้ในบ้าน ฉะนั้นจงถามตัวเองนะคะว่าวันนี้คุณใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งที่แค่ดูดี หรือว่าคุณกำลังใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตที่ดีอยู่ เพราะว่าทองคำไม่พูด แต่มันสามารถปกป้องเราได้ และถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ทันสมัย แต่ก็สามารถรอดได้ในวันที่โลกไม่แน่นอน ข้อที่เจ็ด วางรากฐานให้ลูกหลานตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่รอให้มีเยอะก่อน บางคนรอให้รวยก่อนถึงค่อยนึกถึงลูก บางคนรอให้พร้อมก่อนถึงค่อยวางแผน แต่ครอบครัวชาวอินเดียจำนวนมากเขาไม่รอค่ะ เพราะเขารู้ว่าถ้ารอลูกก็จะต้องเริ่มใหม่เหมือนเขา และความเหนื่อยทั้งหมดก็จะส่งต่อไปแบบที่ไม่มีวันจบ ในวัฒนธรรมของชาวอินเดียการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่มันเป็นเรื่องของพวกเรา พ่อแม่ก็จะเริ่มวางรากฐานให้ลูกตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่ามีชีวิตเล็กๆกำลังจะเกิดขึ้นมา เขาจะเก็บทองแท่งแรกไว้ให้ลูก ซื้อที่ดินผืนแรกในนามของครอบครัว เปิดบัญชีเพื่อส่งลูกเรียนแม้จะยังไม่รู้ว่าเขาจะอยากเรียนอะไร ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ได้ทำเพราะว่าหวังผลตอบแทน แต่ทำเพราะเชื่อว่าลูกหลานไม่ควรเริ่มต้นชีวิตจากศูนย์เหมือนเรา คนอินเดียจำนวนมากใช้ชีวิตอย่างอดทน ยอมกินน้อย ยอมใช้โทรศัพท์เก่าๆ ยอมไม่มีของใหม่ เพราะว่าทุกบาทที่หายไปจากกระเป๋า เท่ากับหนึ่งก้าวที่ลูกจะต้องเหนื่อยเพิ่มในอนาคต เขาจึงรีบเก็บแม้ว่าจะไม่มีเหลือ และก็วางแผนแม้ว่าจะยังไม่พร้อม ไม่ใช่เพราะว่าเขามีมากกว่าใคร แต่เป็นเพราะว่าเขาคิดไกลกว่าใคร ในวันที่บางคนใช้เงินหมดไปกับความอยาก บางบ้านในอินเดียกลับตั้งใจใช้ชีวิตเพื่อลูก เขาไม่ได้วาดฝันว่าลูกจะต้องร่ำรวย จะต้องเป็นหมอ จะต้องเป็นใหญ่เป็นโต แต่เขาแค่อยากให้ลูกไม่ต้องล้มลุกเหมือนเขา ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาเหมือนเขา ไม่ต้องขอยืมใครเหมือนเขา เขาอยากจะให้ลูกมีตัวเลือกในวันที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง ซึ่งตัวเขาเคยไม่มีโอกาสนั้นมาก่อน นี่คือการเก็บเงินที่ไม่ใช่เพื่อซื้อความสุขในวันนี้นะคะ แต่เพื่อซื้ออนาคตที่ลูกจะไม่ต้องแบกอดีตของพ่อแม่ และนั่นแหละค่ะ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง อย่ารอให้รวยแล้วค่อยวางแผนให้ลูก เพราะบางครั้งคุณไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าวันพรุ่งนี้จะให้โอกาสคุณอีกกี่ครั้ง สิ่งที่คุณทำได้ก็คือเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แม้ว่าจะยังไม่มีมาก แต่การเริ่มเร็วก็จะพาลูกของคุณไปได้ไกลกว่าคนที่เริ่มทีหลัง จำไว้นะคะว่าความยิ่งใหญ่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ได้อยู่ที่ว่ามีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่ากล้าตัดสิ่งที่อยากเพื่อส่งต่อสิ่งที่ควร และปรัชญานี้นะคะ ก็ฝังอยู่ในครอบครัวของชาวอินเดียมาหลายนับพันปี ครอบครัวที่ดูธรรมดาแต่เต็มไปด้วยรากฐานที่มั่นคง ครอบครัวที่ไม่ต้องโชว์อะไรแต่มีพร้อมทุกอย่าง เพราะพวกเขาไม่ได้คิดแค่วันนี้นะคะ แต่คิดเผื่อลูกหลานไปถึง สิบ ปีข้างหน้า ข้อ แปด ยอมอัตคัดชั่วคราวเพื่อที่ไม่ต้องอับจนไปตลอดชีวิต ความสุขชั่วคราวมันหาง่ายค่ะ แต่ความมั่นคงตลอดชีวิต มันจะต้องแลกมาด้วยกับการยอมลำบากในวันที่ยังมีแรง นี่คือสิ่งที่คนอินเดียจำนวนมากเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ พวกเขาไม่กลัวคำว่าอัตคัด ไม่อายที่จะใส่เสื้อเก่าๆ ไม่ได้รู้สึกเสียศักดิ์ศรีกับการกินมื้อธรรมดา เพราะเขารู้นะคะว่าถ้ากัดฟันวันนี้ได้ วันข้างหน้าจะไม่ต้องกัดก้อนเกลือกิน คุณจะเห็นคนอินเดียมากมายใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ได้ตามเทรนด์ ไม่ได้แต่งตัวตามแฟชั่น ไม่ต้องโพสต์ว่าวันนี้กินอะไร ไม่โชว์ว่าเที่ยวที่ไหน เขาไม่ได้จนค่ะ แต่เขาเลือกที่จะเก็บเงินไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็นกว่า ที่จะแค่ทำให้คนอื่นรู้สึกอยากจะชื่นชม เพราะในหัวใจของเขานะคะ คำชมในโลกโซเชียล ไม่มีค่าพอที่จะจ่ายค่าเทอมลูก หรือว่าปกป้องชีวิตในวันที่ต้องตกงาน สิ่งเดียวที่พอจะรับมือกับวิกฤตได้ก็คือเงินที่เขายังไม่ได้ใช้ และมันยังอยู่กับเขา คนอินเดียหลายครอบครัวอดเพื่อเก็บ ไม่ใช่อดแล้วอดเลย แต่มันคือการตั้งใจที่จะอดในวันนี้ เพื่อที่จะได้มีพรุ่งนี้ที่ไม่เหมือนใคร พวกเขายอมอดกินมื้อแพงๆ เพื่อที่จะให้คนในบ้านไม่ต้องอดในมื้อต่อไป เขายอมงดสิ่งฟุ่มเฟือย เพื่อที่จะให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดี เขายอมอัตคัดในระยะสั้น เพื่อให้มีเงินซื้อที่ดินผืนเล็กๆ ได้ส่งต่อให้กับลูกหลานรุ่นต่อไป นี่ไม่ใช่ความขี้เหนียวนะคะ แต่นี่มันคือปรัชญาแห่งการอดทนด้วยความตั้งใจ ซึ่งต่างจากความลำบากแบบไร้ทางเลือกโดยสิ้นเชิง เพราะการยอมลำบากโดยที่มีเป้าหมายก็จะพาคุณพ้นจากวงจรที่อับจน แต่การใช้ชีวิตสบายเกินฐานะก็จะพาคุณวนกลับมาจุดที่ไม่มีอะไรเหลือเลย ปรัชญาของคนอินเดียไม่เคยสอนให้ใช้ชีวิตให้หรูนะคะ แต่สอนให้ใช้ชีวิตให้รอด และเมื่อรอดแล้วคุณก็จะรู้ว่า สิ่งที่อดทนไว้ในวันนี้ คือกำไรที่ชีวิตจะส่งคืนให้ในวันข้างหน้า จงอย่ากลัวคำว่าลำบากนะคะ ถ้าเกิดว่ามันคือเส้นทางสู่วันพรุ่งนี้ที่มั่นคง และก็อย่าหลงไปกับคำว่าคุ้ม ถ้ามันแปลว่าใช้เงินหมดเพื่อแลกกับเสียงปรบมือแค่เพียงชั่วคราว ความสุขจากการเก็บไม่ดังแต่มั่นคง ความมั่งคั่งจากการอดทน ไม่สวยหรูแต่ใช้ได้จริง นี่แหละค่ะคือปรัชญาที่คนอินเดียเลือกใช้ชีวิตตาม จนคนธรรมดาหลายคนกลายเป็นเจ้าของกิจการหลายสิบล้านโดยที่ไม่มีใครรู้ ข้อ เก้า ถ้าอยากรวยจะต้องกล้าอดทนกับความธรรมดา ไม่มีใครไม่อยากจะมีชีวิตที่ดีนะคะ ไม่มีใครไม่อยากใช้ของแพง แต่คำถามคือว่าคุณกล้ารอไหม คุณกล้าอดทนไหมกับความธรรมดาแค่ชั่วคราว เพื่อที่จะแลกกับชีวิตพิเศษในอนาคต นี่คือปรัชญาที่ครอบครัวอินเดียจำนวนมากยึดถือมา พวกเขาไม่ได้กลัวความจน แต่พวกเขากลัวที่สุดก็คือใช้ชีวิตอย่างไม่ได้มีเป้าหมาย เพราะว่าเมื่อไม่มีเป้าหมาย เงินก็จะไหลออกจากมือโดยไม่รู้ตัว และสุดท้ายนะคะ ก็จะไม่มีอะไรเหลือให้กับคนข้างหลัง คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เก็บเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยใช้เลย แต่คือคนที่ใช้เมื่อควรใช้ และอดเมื่อควรอด เขารู้ว่าทุกบาทที่ใช้ในตอนนี้คือการยืดเวลาความมั่นคงออกไป เขาจึงเลือกทนอยู่กับความธรรมดา เพื่อรอวันที่จะเลือกใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องขอโทษใครหรือว่าไม่ต้องกังวลอะไรอีก บางคนก็ยังคงใส่เสื้อผ้าธรรมดา กินข้าวง่ายๆ อยู่บ้านเก่าๆ มีทองคำที่พร้อมช่วยเขาในยามที่จำเป็น มีที่ดินที่ค่อยสะสมไว้ และก็มีเงินเก็บที่ไม่ได้มากที่สุด แต่มั่นคงพอที่จะไม่ต้องหยิบยืมใคร ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาโชคดีนะคะ แต่เป็นเพราะว่าพวกเขากล้าทนกับความธรรมดาในวันที่คนอื่นแข่งกันอวด พวกเขาเลือกที่จะแข่งกับความไม่แน่นอนของชีวิต นี่คือสิ่งที่หลายคนทำไม่ได้ค่ะ หลายคนอายที่จะใส่เสื้อผ้าเก่าๆ หลายคนเขินที่จะไม่ได้มีมือถือใหม่ หลายคนรู้สึกด้อย ถ้าชีวิตดูธรรมดาในสายตาของคนอื่น แต่คนอินเดียบางคนนะคะ กลับภูมิใจในความธรรมดานั้น เพราะว่ามันคือความธรรมดาที่ตั้งใจเลือก ไม่ใช่เพราะว่าไม่มี แต่เป็นเพราะว่าเลือกเก็บก่อนที่จะใช้ อย่าให้ความธรรมดาชั่วคราวมาทำให้คุณลืมเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่าการอดในวันนี้ไม่ใช่ความน่าสงสาร แต่มันคือหลักฐานที่บอกว่าคุณมีแผนในหัว มีเป้าหมายในใจ และก็มีวินัยอยู่ในมือ ถ้าเกิดว่าอยากรวย อย่ารีบมีทุกอย่าง แต่จงเริ่มจากมีวินัย จงเลือกทนตอนที่ยังมีแรง เพื่อที่จะได้ใช้ตอนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป เพราะคนที่รวยจริงนะคะ ไม่ใช่คนที่ใช้ก่อน แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ตั้งหากค่ะ ข้อที่สิบ ถ้าอยากมั่นคง อย่าพึ่งแค่เงินเดือนอย่างเดียว ถ้าชีวิตของคุณพึ่งเงินเดือนแค่ทางเดียว ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่า คุณกำลังฝากอนาคตไว้ในมือของคนอื่น และเมื่อไหร่ที่เขาปล่อยมือ คุณก็จะล้มทันทีค่ะ โดยที่ไม่มีอะไรมารองรับเลย นี่คือสิ่งที่คนอินเดียจำนวนมาก เข้าใจเร็วมากค่ะ เขาไม่เคยฝากชีวิตไว้กับนายจ้าง ไม่ฝากความฝันไว้กับเงินเดือน และก็ไม่ฝากความมั่นคงไว้กับโชคดีในแต่ละเดือน แต่เขาวางรากฐานให้กับตัวเองแบบเงียบๆ ตั้งแต่ยังไม่มีอะไร คนอินเดียเริ่มจากการเก็บเล็กผสมน้อยเสมอนะคะ ไม่ว่าจะซื้อทองเก็บไว้ ซื้อที่ดินเก็บไว้ทีละนิด เปิดร้านเล็กๆหลังเลิกงาน ลงทุนกับของที่ไม่ได้หวือหวาแต่มั่นคง ซึ่งทั้งหมดนี้คือการขุดรากของตัวเองลงดิน เพื่อให้ชีวิตไม่มีวันปลิวแม้ว่าลมจะแรงแค่ไหนก็ตาม เขาเชื่อว่าการมีรายได้หลายทาง คือภูมิคุ้มกันชีวิตที่คนฉลาดจะต้องมี เพราะว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีอะไรที่แน่นอน แม้แต่งานที่คุณรักที่สุด ก็พร้อมที่จะปล่อยมือคุณได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทองเก็บไว้ มีที่ดินที่ในอนาคตราคาก็จะพุ่งขึ้นไป มีร้านเล็กๆที่ยังพอหมุนได้ คุณก็จะรอดได้แม้ในวันที่ไม่มีใครช่วยเลย นี่ไม่ใช่ความโลภนะคะ แต่มันคือการวางแผนชีวิตที่ไม่ได้รอให้ปัญหามาถึงก่อน เขาไม่ได้รอให้โดนไล่ออก เขาไม่ได้รอให้ธุรกิจล่ม เขาไม่ได้รอให้เงินหมดถึงจะเริ่มวางแผนสำรอง หลายคนบอกว่ายังไม่มีทุนยังไม่พร้อม แต่คนอินเดียเริ่มจากไม่มีเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่เขามีก็คือความคิดที่กลัวล้มมากพอ ที่จะไม่ยอมอยู่กับความเสี่ยงแบบที่ไม่มีอะไรป้องกัน เขาไม่ได้ใช้หมดในเดือนเดียว แต่เขาเผื่อเงินไว้ต่อชีวิต เขาไม่ได้ใช้เงินแค่เพื่อความสุขในระยะสั้น แต่เขาใช้เงินเพื่ออนาคตที่เขาอยากจะยืนได้ โดยที่ไม่ต้องรอเงินเดือนเดือนหน้า และนี่แหละค่ะคือความแตกต่างที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นเจ้าของอสังหา เป็นเจ้าของร้านทองเล็กๆ เป็นเจ้าของกิจการเงียบๆที่ไม่มีใครรู้ เพราะเขาไม่ได้ใช้เงินหมดในวันนี้ แต่เขาปลูกต้นไม้ทางการเงินเพื่อที่จะให้ร่มเงาในวันข้างหน้า ฉะนั้นจงถามตัวเองนะคะว่าถ้าพรุ่งนี้คุณไม่มีเงินเดือนเข้ามาอีกเลย คุณจะอยู่ได้อีกกี่วัน และถ้าคำตอบคืออยู่ได้ไม่นาน แปลว่าคุณกำลังเสี่ยงแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมั่นคง จะต้องไม่พึ่งแค่ช่องทางเดียว และก็อย่ารอให้ทุกอย่างพังถึงจะต้องสร้างทางหนี แต่จงเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ แม้ว่าจะมีนิดเดียว แต่ถ้ามั่นคงพอ มันก็จะช่วยคุณในวันที่ไม่มีใครช่วยได้ ข้อที่ สิบเอ็ด คิดเรื่องเงินตั้งแต่ยังไม่ได้เงิน หลายคนมีปัญหาเรื่องเงินไม่ใช่เพราะว่าหาเงินไม่เก่งนะคะ แต่เป็นเพราะว่าคิดช้ากว่ารายจ่าย ยังไม่ทันได้เงิน แต่ก็ใช้หมดไปในใจแล้ว ยังไม่ทันได้วางแผน แต่ก็นัดกินนัดช็อปเต็มสัปดาห์ และเมื่อถึงวันที่เงินเข้าบัญชี ก็เหลือแค่ตัวเลขที่ไหลออกไปเร็วกว่าที่ใจคิด แต่คนอินเดียจำนวนมากนะคะ เขาไม่ได้รอให้เงินเข้าก่อนถึงจะคิด เขาคิดตั้งแต่ยังไม่ได้เงิน คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะแบ่งเก็บเท่าไหร่ จะใช้เท่าไหร่ แล้วก็จะเอาส่วนไหนไปซื้อทองไปซื้อที่ดิน เขาวางแผนก่อนความอยากจะมาเคาะประตูในใจ เพราะเขารู้นะคะว่าถ้ารอให้เงินเข้าก่อน ความอยากก็จะชนะเสมอ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เก็บเงินได้ ไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะ แต่คือคนที่เตรียมใจไว้ก่อนที่เงินจะมาถึง เหมือนกับนักรบที่เตรียมอาวุธไว้ก่อนที่ศึกจะเริ่ม เพราะว่าเมื่อคุณวางแผนก่อน คุณก็จะมีเกราะ แต่ถ้าคุณวางแผนช้า คุณก็จะโดนค่าใช้จ่ายแทงก่อนที่จะรู้ตัว ปรัชญาของคนอินเดียนะคะ จึงไม่เคยสอนว่า พอมีแล้วเดี๋ยวค่อยคิด แต่เขาสอนว่าถ้าไม่คิดตอนที่ยังไม่มี ต่อให้มีเท่าไหร่ก็หายหมด พวกเขารู้นะคะว่าโลกนี้ไม่ได้ใจดีพอที่จะให้คุณใช้เงินแบบไม่วางแผน และวันข้างหน้ามันก็ไม่มีทางแน่นอน วันนี้มีงาน พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มี วันนี้มีเงิน พรุ่งนี้ก็อาจจะหมดได้ ดังนั้นนะคะ เขาจึงไม่เล่นกับความประมาท แต่เล่นกับแผน และก็เล่นกับสติ บางครอบครัวของชาวอินเดียมีรายได้แค่พอประทังชีวิต แต่พวกเขามีทองเก็บไว้ มีที่ดินเล็กๆ มีเงินฉุกเฉิน ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการรวย แต่เกิดจากการคิดก่อนใช้ คิดก่อนรับ และก็คิดก่อนจ่าย ฉะนั้นจงถามตัวเองนะคะว่าคุณเคยนั่งคิดล่วงหน้าไหม เดือนหน้าเงินจะไปอยู่ที่ไหนบ้าง หรือว่าคุณแค่รอให้มันเข้ามา แล้วก็ค่อยปล่อยให้ความอยากพาไป เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่คิดเรื่องเงินตอนที่ยังมี คุณก็จะไม่มีเหลือแม้ว่าในวันที่เงินจะเข้ามามากที่สุด ถ้าอยากจะเก็บเงินให้เก่งแบบคนอินเดียนะคะ เริ่มการคิดล่วงหน้า วางแผนล่วงหน้า และก็ควบคุมใจไว้ล่วงหน้าก่อนที่เงินจะไหลผ่านมือออกไป ข้อ สิบสอง เก็บก่อนโชว์ เพราะว่าการโชว์ไม่เคยช่วยให้รวยขึ้นจริง ในยุคที่ใครๆก็รีบโชว์ รีบโพสต์ว่าได้อะไรใหม่ รีบประกาศว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้าง รีบบอกให้โลกรู้ว่าฉันประสบความสำเร็จแล้วนะ คนอินเดียจำนวนมากเขากลับเงียบนะคะ เงียบอย่างมั่นคง เพราะพวกเขาไม่ได้อยากใช้ชีวิตเพื่อให้ใครอิจฉา แต่ใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองรอด เขาเก็บก่อนโชว์ บางคนมีทองเต็มตู้ แต่ใส่เสื้อผ้าธรรมดา บางคนเป็นเจ้าของที่ดินหลายผืน แต่ก็ยังขี่มอไซค์คันเดิมเก่าๆ บางคนมีเงินสำรองหลายปี แต่ก็ไม่เคยโพสต์อวดบัญชี เพราะเขาเข้าใจหลักคิดง่ายๆนะคะว่า ภาพลักษณ์ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเห็น แต่มันคือสิ่งที่คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะไม่พัง แม้วันที่ทุกอย่างจะหายไป คนอินเดียไม่ได้กลัวว่าจะดูจน แต่เขากลัวว่าจะจนจริงๆ แล้วไม่มีอะไรเหลือให้ครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจึงเลือกเก็บ เลือกเงียบ เลือกเดินอย่างมั่นคงมากกว่าเดินอย่างเสียงดัง หลายคนในโลกนี้พังเพราะว่ารีบโชว์ มีนิดเดียวแต่รีบใช้ให้หมด ยังไม่มั่นคงแต่รีบโพสต์ว่าไปได้ไกลแล้ว ยังไม่เหลือพอใช้แต่ซื้อของหรูหราเพื่อรักษาหน้าตา สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่มีแต่ภาพแต่ไม่มีฐานรากในชีวิตจริง แต่คนอินเดียจำนวนมากนะคะ เขากลับเชื่อในสิ่งที่ตรงกันข้าม เขาไม่แข่งกันอวด แต่แข่งกันเก็บ เขาไม่สนว่าใครจะคิดว่าเขาธรรมดา เพราะเขารู้ว่าความธรรมดาที่ยั่งยืน ดีกว่าความหรูหราที่ไม่มีหลัก เขาไม่ยอมเอาเงินไปซื้อความสนใจจากคนแปลกหน้า แต่เขาเอาเงินไปซื้อความปลอดภัยให้กับครอบครัว เขาไม่ยอมแลกทองกับกระเป๋าแบรนด์เนม แต่เขาเอาทองนั้นเก็บไว้เป็นตั๋วรอดในยามวิกฤต ทั้งหมดนี้นะคะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าการโชว์ไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น แต่การเก็บเท่านั้นที่ทำให้คุณรอดได้จริง คุณรู้ไหมคะว่าคนที่ดูเงียบที่สุด บางครั้งก็คือคนที่ช่วยคนอื่นได้มากที่สุด ไม่ใช่เพราะว่าเขารวยที่สุดนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาเก็บมานานที่สุด ถ้าอยากจะมั่งคั่ง อย่าเพิ่งรีบโชว์ ถ้าอยากจะรวยไว จะต้องกล้าเงียบ เพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตจะวัดกันไม่ใช่ที่เสียงปรบมือ แต่ในวันที่คุณยังยิ้มได้แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก็บเงินเก่ง อย่ามองหาวิธีรวยลัด แต่มองหาความคิดที่ชัด คนอินเดียเขาไม่ได้เหนือกว่าคุณ แต่เขาเลือกใช้ชีวิตแบบที่คิดไกลกว่า ในวันที่คุณยังใช้เงินเพื่อซื้อความสุขในวันนี้ แต่เขาใช้เงินเพื่อซื้อความมั่นคงของทั้งชีวิตค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ